สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊ครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะ คุณพี่เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงนะคะ ผู้ที่มีอาการปวดหลังมากๆนะคะ แล้วทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ มีการยืนยันจากภรรยาของคุณพี่นิยมด้วยนะคะ ว่าเดี๋ยวให้ท่านเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าก่อนที่จะทานนะคะ กับหลังทานมีความชัดเจนยังไงนะคะ ค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ครับผม นิยมศรีเสมอครับเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับ
อานะคะ
ทีนี้ผมก็มีร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ค่ะ
ทีนี้ก็ มีวันหนึ่งนะครับที่ผม
ค่ะ
มีโครงการของรัฐบาลไทยชนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแผ่นป้ายไวนิล
อือฮึ
ที่ ล้มลงไปผมก็เลยก้มลงก้มผิดท่ายังไงไม่ทราบ
ค่ะ
หยิบขึ้นมาเป็นปรากฏว่าเอวผมเนี่ยมีเสียงดังวืดวืดวืดอย่างนี้
ค่ะ
เก็บเลยครับ2 เดือน
ค่ะ อือฮึ
ผ่านไปผมก็ไปหาหมอนะครับหมอกระดูกไปทุกที่
ค่ะ
ทีนี้ไม่ได้ผลครับผมก็บอกว่าจบแล้ว
ค่ะ
เอวผมนี่จบแล้วคือมัน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมานี่ก็ลุกไม่ได้อาการของ
อื มค่ะหลังจากที่มีเกิดอุบัติเหตุเรียกว่าก้มแล้วก็
ครับ ก้ม ผิดท่า
ผิดท่าแล้วมีอาการปวดหลังตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับปวดมาเลย2 เดือนผมก็กินยาหมอกระดูกตลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีดีขึ้นเลยผมนอนเนี่ยลำบากมากเลยตื่นขึ้นมาจะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องหาท่าที่มันลุกได้ใช่ไหมครับ
อืม
กว่าจะลุกได้ก็คือทรมานมาก
ทรมานมากค่ะ
เวลาผมไปประชุม
ค่ะ
ผมต้องนั่งเก้าอี้นานๆฟังเขากันประชุม
ค่ะ ค่ะ
เขาลุกขึ้นหมดผมยังลุกไม่ได้เอวตรงนี้นะมีปัญหามากๆเลยปัญหาสุขภาพ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้ก็เป็นหนักเลย2 เดือนเต็มๆก็เจ็บมากปวดมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมไม่มีเงินผมก็ซื้อมากล่องเดียว
อือฮึ อือฮึ
ผมก็ไม่นึกว่ามันจะหายหรอกผมก็ใส่น้ำครึ่งแก้วผมก็เอาลงกินหลังอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันตั้ง5 วัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนหายขาดเลยครับ
ค่ะ หายขาดเรียกได้ว่ากินแค่
ผม
5 วันนะคะ ก็คือ 1 กล่องนี้นะคะพี่นิยมสามารถ confirm ได้เลยว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับกล่องเดียวครับ
อาการปวดหลังคือ
คือปวดหลังเนี่ยมันทรมานมาก
ค่ะ
เดินก็ปวดเนี่ยนะครับแต่นั่งนี่มันลุกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นอนนี่มันก็ลุกไม่ได้คือมันปวดมากเลยปวดเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไปกินแล้วมันดีบ่เพิ่นถามน่ะ
กินแล้วมันดีขึ้นเลยครับกินแล้วอาการมันก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับมันก็ดีๆกินกันปกติไม่มีผลข้างเคียงอะไรก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผมก็ไปขายของทุกวันมันก็เริ่มดีขึ้นคลายขึ้นจนวันที่5นี่มันเหมือนยาเทวดานะเขาก็ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
ผู้ชมนะ ที่ผมพูดนี่ผมพูดเรื่องจริงคือ
อือฮึ
อยากให้ผู้ที่มีอาการแบบผม
ค่ะ
ลองใช้ดู
ค่ะ
นี่ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะแต่ผมมาแนะนำเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณปุ๊กมาเยี่ยมก็เล่าเรื่องจริงให้ฟัง
ค่ะ
ก็อยากเป็นวิทยาทานคนที่มีอาการแบบผมมันทรมาน
อือฮึ
ทีนี้มันดีจริงๆครับผมไม่เชียร์หรอกถ้าไม่ดีผมก็ไม่ได้เชียร์
ค่ะ อือฮึ
เพราะเขาไม่ได้จ้างผมสักบาท
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามั่นใจในสินค้า
มั่นใจ
ทานไป 1กล่องก็คือ5ซองนะคะ
ครับ ค่าหอยซอง
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่หลังจากที่แกทานไป1ซองแล้วแกดีขึ้นมาก
ก็ดีขึ้น
จ้ะ
ดีขึ้นเพราะว่า
แกลุกได้คล่องขึ้นไหมคะเดินเหินได้คล่องขึ้นไหมคะ
มัน ใช่ใช่เพราะว่าเขาเดินได้
อืม
หมุนตัวได้ <laughs> แต่ก่อนมันหมุนไม่ได้เลยคอ
อ๋อ อ๋อ
ทั้งตัวทั้งอันนี้ไปด้วยกันถึงจะเดินได้
อ๋อ อ๋อค่ะแต่ว่าทานไปแค่5 วันเองเนาะ
<laughs> ทรมานมาก ค่ะ
ถ้าถามความประทับใจในสินค้าค่ะพี่รู้สึกว่ามีความเชื่อแค่ไหนคะว่าดีบูนจะช่วยให้พี่นิยมอะค่ะดีขึ้นมากประทับใจแค่ไหนคะ
ก็ว่าดีดีมากเลย
อืมดีมากเลยนะคะ
ดีมากเลย
ค่ะ